เลขน้อยต่อยหนัก เลขเด็ดปฏิทินจีนให้โชค สอยด่วน แปลชัดจัดเต็ม สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เลขเด็ดปฏิทินจีนมาอีกแล้วนะคะ ท่านไหนชื่นชอบเปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะ ฉบับนี้ตัวเลขน้อยมากนะคะ เห็นชัดแจ๋วมากนะคะ ทำให้ท่านผู้ชมดูง่ายมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ เห็นปุ๊บ แปลออกปั๊บเลยนะคะ งั้นเราไปรับชมกันเลยนะคะว่าเลขเด็ดปฏิทินจีนฉบับนี้ให้เลขเด็ดอะไรมาบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดปฏิทินจีนนะคะ งวดนี้หวยออกวันเสาร์นะคะ ตรงกับวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ นี่เลยนะคะ เราจะซูมให้ท่านชมแบบนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เลขที่เกี่ยวที่พันกันนะคะ เราเห็นเป็นแบบนี้ สาม ตัวเน้นๆเลยนะคะ คือเลขหนึ่ง เลขเจ็ด เลขสองนะคะ หนึ่ง เจ็ด แล้วก็สองนะคะ นี่เลยนะคะ เกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาแบบนี้นะคะ อาจจะนำตัวเลขสามตัวมาจัดชุดสองตัวสามตัวได้ดังนี้นะคะ อาจจะเป็น หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง หนึ่ง สอง นี่คือชุดสองตัวนะคะ ไปแล้วต้องกลับด้วยนะคะ ถ้าอยากได้สามตัวก็จัดออกมาเป็น หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง แล้วก็ สอง หนึ่ง เจ็ด นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ไปแล้วต้องกลับนะคะ เลขน้อยเขาบอกว่าต่อยหนักนะคะ นี่เลยนะคะ เลขน้อยมากสามตัวเน้นๆเห็นเด่นชัดเลยนะคะ นี่คือเลขเด็ดปฏิทินจีนนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้รวยกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ